พอดีเดินมาเจอป้ายนี้ครับสะดุดตามาก ชื่อว่าต้นตาลดำนะครับ ผมเองเคยได้ยินชื่อนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เห็นว่าเป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งแล้วก็ลายไม้สวย แต่ยังไม่เคยพบเจอนะครับ วันนี้เขาพอดีมาเห็นป้ายก็เลยโอ้โห ต้นเป็นแบบนี้เหรอครับ ต้นตาลดำ ก็เลยลองหยิบกล้องแล้วก็มาบันทึกเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับ ได้ยินชื่อเสียงมาพอสมควรแล้ว พี่น้องดูเปลือกของเขานะฮะจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็คงจะค่อยๆหลุดออกมานะครับ ดูลักษณะแล้วก็โอ้โหน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ บริเวณน้ำตกสำโรงเกียรติพอดีเลยนะฮะ เดี๋ยวรู้สึกจะ เขาน่าจะเป็นลูกหรือเป็นดอกนะฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู นี่ครับไม่แน่ใจว่า เนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นผลติดผลหรือเป็นดอก นะครับ น่าจะติดผลมั้งฮะ นี่ครับต้นตาลดำ นี่ลักษณะใบของเขา อ๋อผมจำได้แล้วฮะปีที่แล้วผมรู้สึกผมจะซื้อต้นกล้ามาอยู่นะฮะต้นตาลดำมา2ต้น นะครับนี่เลยเพราะว่าจำลักษณะใบได้ นี่ครับ อ๋อ โชคดีมากครับพี่น้องมาเจอต้นตาลดำพอดีเลย นะครับ ซึ่ง ก็น่าจะใช่ลูกของเขาละมั้งครับเนี่ยฮะ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่ผลอ่อนหรือเปล่า ลักษณะใบเป็นแบบนี้ อ๋อถือว่าโชคดีมากครับได้มาเห็นต้นไม้ที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่วันนี้มาเจอต้นจริงของจริง อ๋อต้นข้างๆนี้ก็น่าจะใช่กันนะใช่ครับนี่ต้นข้างๆนี้ก็ใช่ครับพี่น้อง ใช่หมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นแม่อันนี้น่าจะเป็นต้นลูกนะครับ พี่น้องที่มีข้อมูลเรื่องลายไม้เรื่องความ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็แนะนำมาหน่อยนะครับผมเองก็เพิ่งเคยจะรู้จัก เคยได้ยินแต่ว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งลายไม้ก็สวยว่างั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆจังๆสักที วันนี้ก็ถือว่าโชคดีก็เลย เอา มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ